คชาภาพาไปดูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปดูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปดูคชาภาพาไปดู
สนับสนุนโดยเลือกสี ที โอ เอ ทน คุ้มค่าระยะยาว
เอามาแล้วคนแถวนี้เขาจะว่ายังไงคนแถวนี้เขาก็ต้องกลัว นี่เราจะเอาอยู่เหรอไปหาอาจารย์แดงทางโลกไม่ไหวแล้วอะทางธรรมก็มากล่อม
คุณลายทองเหรียญคือหมอสดำผู้สยบช้างฆ่าคนตายหกสิบศพ เรียนจบด้านสัตววิทยาตำแหน่งหมอสดำที่มีวิชาอาคมแก่กล้า วิชาคาถาควบคุมช้าง เครื่องมืออุปกรณ์ทุกอย่างทำขึ้นอย่างประณีตตามตำราโบราณ และจากของหายากลงคาถาอาคมทำพิธีอย่างถูกต้อง
ควานช้างแต่ละคนจะต้องมีเครื่องรางของขลังติดตัว
เนี่ย
นี่คืออะไรบ้างครับ
อันนี้เป็นมหาสวัสดิ์
คืออะไรฮะ
ก็คือทำให้ช้างมันหลงเรา ทำมาจากเถาวัลย์ที่โดนพายุพัดเนี่ยนะแล้วตกลงมาแล้วพยายามจะม้วนกลับขึ้นไปจนเป็นปมอย่างนี้ใครไปเจอก็ถือเป็นของขลัง
แต่มันอันนี้มันทำใหม่ป่ะหรือว่ามันเป็นอย่างนี้
อย่างนี้เลยเราก็ไม่อยากให้มันฆ่าเราอะนะใช่ไหมเรา
แต่ มันช่วยเรื่องคนได้ไหมไม่ได้
ก็มันใช้กับคนช้างยังอยู่อะ
ช้างยังอยู่แล้วคนจะไม่อยู่เหรอ อันนี้คืออะไรฮะ
ก็คือชนักมันเป็นสัญลักษณ์ของทาส เราลงจากช้างเนี่ยเขาให้เอามาคล้องคอเรา
เพื่ออะไรฮะ
เราเป็นทาสมัน
อืม
ครับ
หรือเขาเป็นทาสเราก็ได้ต่างคนต่างเป็นทาสถ้าใครมีชนักเนี่ยเขาจะเคารพ
อืม
ครับ
นะฮะควานเนี่ยธรรมดาเขาห้ามมีชนักคนที่มีชนักเนี่ยเขามักจะเป็นเจ้าหน้าที่ชั้นสูงอยู่ในอยุธยาถ้าเป็นเหล็กเนี่ยเป็นเสดียง
อืม อ่า
นะครับก็คือหมอช้างชั้นที่หนึ่งนี่ของสะดำ
ตัวดำ
จะเป็นทองเหลือง
ครับ
สะดำจะทำด้วยทองเหลือง
จะเลี้ยงช้างจะต้องมีตะปูโลงผี
ในตะขอเนี่ยในมีดหมอที่เราพกเนี่ยหรือในเครื่องเหล็กทุกชนิดเนี่ยส่วนผสมเนี่ยจะต้องมีจะต้องเป็นเหล็กจากอาแจ ตะปูโลงผียอดเจดีย์ฐานเจดีย์
ครับ
นะฮะแล้วเอามาหลอมรวมกันเอามาตีอัดกัน
อ๋อที่เป็น ที่เป็นที่
มาทำตะขอ
ที่เป็นตะขอเลี้ยงช้าง
เออเออ
ตะขอเลี้ยง
อ่ะ
เออ
ช้าง
พระคชศาสตร์ ตะขอช้างเป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือกัน เป็นของมงคลที่หาได้ยากยิ่งหากได้ขอช้างจากคนเลี้ยงช้างและเคยใช้ควบคุมช้างมาแล้วจะดีมากๆ จากการเป็นของงอหมายถึงการเกี่ยวการเหนี่ยวรั้งไว้คำว่าขอ ก็คือการได้โชค ได้ลาภ ขออะไรก็ได้หมด เป็นคำมงคล หากนำมาไว้ที่บ้าน ยังเป็นของคุมอาถรรพ์ ด้วยเชื่อว่ามีอานุภาพ บังคับ ควบคุมทุกสิ่ง ให้เป็นไปในทางที่ดี
แล้วหัวงูจงอางไปหาที่ไหน
นั่นเป็นน้ำยาชุบเครื่องชุบเนี่ยน้ำชุบเนี่ยต้องแช่ไว้ด้วยหัวงูฮอด
ครับ
พวกกระทืบยอม
ฮะ
นะหัวงูจงอางนะหัวงูเห่าของที่มันเป็นแรงๆยอมๆนะฮะก็คือถ้าแรงหมายความว่าตะขอเรามีดเราก็จะแรงมีฤทธิ์เรื่องการปราบ
แรงขึ้น
ด้วยความเชื่อที่ว่าในอดีตชาติเกิดเป็นคนฝึกช้างเพื่อออกรบปกป้องบ้านเมือง เกิดมาชาตินี้จึงต้องรับหน้าที่ดูแลช้างต่อ
เคยมีช้างเชือกหนึ่ง
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นช้างที่ดุที่สุดฆ่าคนมาแล้วกว่าหกสิบศพ
คนก็พูดกันไปเยอะจริงๆแล้วเนี่ยที่นี่เนี่ย
ยังอยู่ไหมครับตัวนี้
ก็จะมีสักสักสามสิบศพนะรวมๆกันหลายเชือก
สามสิบศพ
ครับ
นะแต่คนเวลาเล่าออกไปก็จะเล่ามากไปมากไป นาตาลีเนี่ยเขาฆ่ามาแค่แปดศพมีวันเดียวอ่ะฆ่าสี่ศพในวันเดียว
ยังอยู่ใช่ไหม เขามาจากที่ไหน ฆ่าสิบศพ
นาตาลีเนี่ยเป็นช้างเพศเมียแต่หน้าตาเหมือนตัวผู้เลยผมเห็นในทีวีเขาโผล่แค่ตาเพราะว่าเขาอยู่ในน้ำเรามองเลยว่าตัวนี้สวยมาก
ครับ
สายพันธุ์นี้ดีเพียงแต่อาจจะถูก เข้าใจผิดกันอะไรเรื่องอะไรแล้วขัดใจกันขึ้นมา
ครับ
แต่ไอ้การที่จะเอามาเลยเนี่ยเราทำไม่ได้เพราะว่าเขาดังมากไง
ฮะ
เอามาแล้วคนแถวนี้เขาจะว่ายังไง
เพราะเป็นดุเนาะ
ใช่ไหมเพราะว่าคนแถวนี้เขาก็ต้องกลัวใช่ไหม
ครับ
นี่ปรากฏว่าพอถึงวันหนึ่งเราก็ทนเราก็ ทนกับ งานกดดันของสังคมว่าเอ้ยที่นี่ไม่ทำอะไรเลยก็เลยรับเข้ามา
หลังจากเหตุการณ์เศร้าสลดของชาวตรัง พังนาตาลีคลั่งไล่ทำร้ายคนจนเสียชีวิตรวมแปดศพ นาตาลีก็ได้ย้ายบ้านใหม่มายังวังช้างอยุธยาและพะเนียดจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งมีคุณลายทองเหรียญมีพันเป็นเจ้าของและยังเป็นหมอสดำผู้มีวิชาอาคมควบคุมช้างอย่างถูกต้องตามตำรา
มีพระองค์หนึ่งที่สามารถปราบช้างนี้ได้
คือวันมาถึงนะโอเคนะฮะผมก็พอที่จะใช้สมาธิของตัวเองนะเสี่ยงทายอะไรๆจนมันยอมรับแล้วเดินลงจากรถดีๆเขารู้มากนะพอถึงหน้าศาลน่ะมันมาถึงมันไหว้นะมัน
ครับ
มันไหว้พระก่อน
หมอบไหว้เลย
และพังนาตาลีก็รับเอากล้วยไปด้วยท่าทีสงบนิ่ง
คือช้างเนี่ยช้างเชือกเนี่ยความแปลกคือมาถึงศาลปุ๊บ
อ่า
ช้างกราบศาลก่อนเลย
มันกราบเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
เราคุมมันไม่อยู่สั่งมันไม่ได้นะต้องเข้าใจนะฮะขึ้นคอไม่ได้เพราะเขาดุมาก
ครับ ฮะ ครับ ครับ
นะแต่เขาว่าเขาทำอาการเขาที่เราก็ยอมว่าเฮ้ยสติปัญญามันสูงตาม
เออ
คือฆ่าคนมาแปดศพอ่ะ
ที่เรามองเนี่ยเราก็มองนะ
โอ้
นะเสร็จแล้วอ่ะพออีกสักสองอาทิตย์เรียบโตดีแล้วจะเสด็จมาเล่นช้างเพราะโดนยุคล
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งจะมาดูช้าง
อ่านี่เราจะเอาอยู่เหรอการสะกดช้างเนี่ยมันทำในในขณะที่เรามีหอกมีมีดพร้อม
ฮะ
ใช่ไหมฮะ ทุกอย่างเราจัด condition ต่างๆไว้แล้วแต่ทีนี้เราเอาชีวิตท่านมาเสี่ยงนะ
อืม
ครับ
ใช่ไหม ผมสู้ไม่ได้ก็เลยไปหาอาจารย์แดงชวนอาจารย์แดง
เชิญพระมา
เชิญพระมาคือทางโลกไม่ไหวแล้วอะทางธรรมก็มากล่อม
อ่าเชิญพระ ครับ
อีกหนึ่งเชือกอันนี้ดุเหลือเกินเลือดยังติดงาอยู่เลย
อันนั้นที่เงือกเต็มติดมาเนี่ยนั่นคือพ่อพายลังสีเป็นช้างดังอยู่ที่กาญจนบุรี
ครับ
พอเวลาช้างช้างแถวนั้นตกมันเนี่ยเขาจะปล่อยโซ่ยาวๆแล้วปล่อยให้เข้าป่าไปหากินไปไปผสมพันธุ์กับตัวเมียช้างป่าน่ะ
ครับ
อ่าทีนี้เจ้าของกลับมาปล่อยช้างแล้วก็กลับมาหมู่บ้านบอกว่าเออเนี่ย อีหุบนู้นนะปล่อยไอ้ลังสีไว้นะใครอย่าเข้าไปยุ่งกับมันทีนี้มันมีพรานสองคนนะฮะก็เออเดี๋ยวเจอกูจะเอางาซะเลยทำนองนี้คืนนั้นไอ้ลังสีก็ย่องไปฆ่าซะ
ฮะ
ย่องไปฆ่าคนหมดเลย
ฆ่า สองศพแล้วตามเอาที่บ้านอีกสองศพ
คือไปท้าเขาก่อน
ไปท้าแล้วหูทิพย์
ว่าเดี๋ยวถ้าเจอปุ๊บกูจะฆ่ามึงเลย
เออ
ปรากฏว่าไม่ทันจะได้ท้าเขามาฆ่าก่อนตามไปฆ่าที่บ้านเขาอีกสองศพรวมแล้วคืนเดียวช้าง
คืนนั้นเอาเลย
ฆ่าไปทั้งหมดสี่ศพ
ศพสุดท้ายเนี่ยมันเป็นข่าวก่อนนะฮะ
ครับ
มันก็คือเขาเป็นช้างมีลักษณะพิเศษคืองาอ้อมจักรวาล
ครับ
นะฮะซึ่งจริงๆแล้วเป็นลักษณะหนึ่งของช้างเผือกถ้าไม่โดนเหยียดหยามไม่จะไม่ทำเป็นขาด
ครับ
ในที่สุดเขาก็มาอยู่ที่นี่
มาอยู่ที่นี่มาอยู่เป็นสิบปี
แล้วก็มาล้มที่นี่ นั่นก็เป็นช้างอีกหนึ่งเชือกที่เรียกว่ามีปาฏิหาริย์ซึ่งวันนี้ที่บนศาลประกรรมนั้น
ครับ
เขาอยู่บนนั้น
งาเขาก็อยู่นั่น
ทุกวันเขาอยู่บนนั้นเขาบอกว่าตอนเขาล้มปุ๊บงาจากที่แบบเป็นอย่างนี้อยู่ดีโค้งหากันได้เลย
โค้งกลับมาเหมือนใบโพเลย
ชื่อท่านอะไรนะครับ
เขาบอกว่าเวลาที่จะเอางาช้างหรือจะเอาส่วนหนึ่งส่วนใดของช้าง ถ้าเขาจะให้เขาจะเป็นคนให้เราเอง
ครับพี่ ครับ
อย่างที่มาดามถืออยู่นี่เรียกว่างากำจัด
งากำจัด ช้างเนี่ยนะฮะเวลาเขายืนอยู่เฉยๆเนี่ยเขากำลังสมาธิคือเขาจะเล่นของที่เขามีอ่ะเพ่งสมาธิของเขาก็
ช้างนี่คือฝึกสมาธิอยู่
ใช่เอาไปไว้ปลายงาเอาของไปเก็บไว้ปลายงาเอาของไปปลายงาทีนี้พอทำบางทีเนี่ยด้วยสติของเขาเนี่ยมันหลุด
ครับพี่
หลุดก็มักจะไปท้าทายชนต้นไม้บ้างของดีแล้วนี่ใช่ไหมฮะพอมันหลุดแล้วมันก็บ้าเหมือนกันเทวาอารักษ์ท่านผ่านมาท่านก็บอกไอ้ช้างสถุนองค์แรงๆมาเขาก็หักเอางาซะ
ครับ เออ
ของที่หักเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยของของช้างที่เพ่งเอาไว้
แสดงว่า
บวกกับอาคมของคนที่หัก
เขาก็เลยคิดว่างากำจัดเนี่ยเป็นจุดรวมของขลัง
ใช่
และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่พะเนียดช้างความจริงแล้วมีเรื่องราวเยอะแยะฮะวันนี้
อืม
หลายๆคนพูดถึงอาจารย์แดง
ใช่
วัดป้อมรามัน
ฮะ
หลายๆคนพูดถึงชูชก
ฮะ
ตัวเองเนี่ยเห็นดารามากันเยอะ
ครับ
คุณเคยมาหรือเปล่าไม่รู้
ไม่เคยที่ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกวันนี้เราจะไปที่วัดป้อมรามัน
ครับ
เขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่มูเตลูได้หนักที่สุด
มาก
เราจะไปมูกับอาจารย์แดงและตำนานของชูชกครับ
ได้ครับ ครับ
วันนี้ขอบพระคุณพี่มากๆครับ
ขอบคุณครับพี่ออมครับขอบคุณครับ
เรามีนัดคนคนหนึ่ง
ครับผม
เขาบอกว่านางถูกจากชูชกเกือบทุกงวด
ใช่
แล้วทุกวันนี้เขาบอกว่าชูชกเป็นเก้งก็มีว่ะ
สนับสนุนโดยเลือกสี ที โอ เอ ทน คุ้มค่าระยะยาว